กราบสวัสดีทุกท่านที่กดเข้ามารับชมคลิป แล้วก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมมี พระสมเด็จ มานำเสนอครับ จากการที่ได้ดูคลิปทาง YouTube เกี่ยวกับพระสมเด็จ พิมพ์สุโขทัย วรรณะสีขาวครับ ก็ขอเอ่ยนามเจ้าของคลิปด้วยนะครับ ที่ผมติดตามอยู่ก็คือคลิปของคุณไตรเทพ ที่ ไปออก พระกับ อาจารย์สุรพลสารไม้สัก แล้วก็คุณพายัพชินวัตรแล้วก็ อาจารย์โจ๊ก ก็คือผมดูคลิปนั้นแล้วก็ พยายาม เสาะแสวงหา พระสมเด็จ พิมพ์สุโขทัยพิมพ์นี้ครับ ก็ นานเหมือนกันครับกว่าจะได้มา ก็คือ บทจะได้มาก็ได้มาแบบ ง่ายๆ ก็คือ เจ้าของพระเขา คัดพระออก เขาเก็บใส่ในถุงซิปไว้2องค์ องค์หนึ่ง บินแตกหักที่ฐานด้านล่าง ก็เลยได้แบ่งให้เพื่อนไป แบ่งฟรีครับ บางคนก็อาจจะคิดว่า เอ้า พระมีราคาทำไมแบ่งให้ฟรี ก็คือแบ่งให้เพื่อนคนที่แนะนำผมเก็บ พระสมเด็จปกโพ9ใบ หลวงพ่อกวยนั่นแหละครับ ก็คือแบ่งให้คนนั้นไป ก็จากการที่ ได้พระองค์นี้มาแล้วก็ มาดู เนื้อหามวลสารแล้วก็ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าตรงกับคลิปที่ อาจารย์โจ๊กได้ออกครับ ก็คือ พุทธลักษณะ พิมพ์ทรง ตรงกับคลิปทุกอย่างครับ เรามาดู มวลสารโดยละเอียดกันครับ เริ่มจากที่ ด้านบนครับ ตรง เกศพระ องค์นี้เกศทะลุซุ้มครับ ลักษณะของเกศนี้ ตอนแรกผมเข้าใจว่าทะลุออกไปซุ้มไปแต่ ที่จริงแล้วเป็นการ อยู่ข้างบนซุ้มครับ คือเกศพระจะขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่าง นี่คือพระพักตร์ขององค์พระครับ องค์นี้ ก็ โดยความ รู้สึกของผมนะครับ โดยส่วนตัวก็ มีความสวยงาม ยิ่งส่องยิ่งซึ้งครับ องค์นี้ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม คนที่ ส่องพระสมเด็จบ่อยๆนี่จะ เขาเรียกว่าอะไร หลงพระครับพูดง่ายๆหลงนี่หมายถึงว่าหลงไหลนะครับ ไม่ใช่หลงเข้าป่าเข้าพงก็คือ หลงในความ หนึกนุ่ม ดูแล้วนุ่มสบายตานวลตา แล้วก็หลงไหลในมวลสารขององค์พระพุทธศิลป์ แล้วก็เนื้อหาขององค์พระ ก็ ดูตามคลิปไปเรื่อยๆครับ ผมจะเริ่มไล่ดูตั้งแต่ วงแขนด้านขวาขององค์พระขึ้นไปแล้วก็ไปหา วงแขนด้านซ้ายขององค์พระครับ มวลสาร ในพระสมเด็จองค์นี้ มีแร่เหล็กเยอะครับ โดยรวมแล้วมีแร่เหล็กเยอะ มีทั้งที่ โผล่อยู่บน ผิวพระแล้วก็ คิดว่าจุดดำๆที่อยู่ ใต้องค์พระก็น่าจะเป็นแร่แบบเดียวกันครับ เป็นแร่เหล็ก โดยความเข้าใจส่วนตัว ผมตีเป็นแร่เหล็กไหลตามที่เขาเรียกกันนะครับ ก็มี เส้นชายจีวรให้เห็นครับ ตรงนี้หน้าแข้งขององค์พระ วรรณะพระถึงจะออกสีขาว แต่ว่า ส่องดูดีๆแล้วก็ จะปรากฏเห็น ผงวิเศษของ สมเด็จพุทธจารย์โตด้วยครับคือจะเป็น เม็ดเป็นก้อนสีขาวขุ่น เป็นก้อน ต้องส่องดูดีๆครับองค์นี้ ถึงจะสีขาวแต่ก็ยังเห็น อันที่ขาวขุ่น ก็มี รอยแยก รอยยุบให้เห็นครับ บางพื้นที่ก็จะมี เป็นหลุมก็คือเกิดจากการ หลุดร่อนของมวลสาร ที่หลุดออกไปครับ ก็ ที่นำเสนอคลิปพระสมเด็จนี้ก็คือ เพื่อนเขา ห้อยคอแล้วก็ มีคนเข้ามาทักเขาเยอะครับขอดูพระ ก็คือไม่ค่อยมีคน ห้อยพระสมเด็จสีขาว คือเขาอาจจะคิดว่าเป็นสมเด็จ100 ปีหรือว่า เป็นสมเด็จปี 09แต่เวลาเขามาขอดูแล้วก็บอก เนื้อสวยมากเนื้อเดียวกันกับองค์นี้เลยครับแต่ของเขาจะบิ่นแตกที่ มุม ซ้ายด้านล่างขององค์พระเท่านั้นเองแตกตรงขอบ ดูตรงฐานเขียงครับ ก็มีปรากฏเป็นร่อง เล็กๆตรงกลาง ฐานเขียงนะครับ มีแขกรับเชิญด้วยครับคลิปนี้ ก็ปล่อยเข้าไปครับ พยายามศึกษาดูพยายามเก็บดูก็ คิดว่าต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปอย่างอาจารย์โจ๊กแล้วก็ อาจารย์ไตรเทพด้วยครับ ทำให้ผมได้ศึกษาแล้วก็ได้เก็บพระองค์นี้มา ก็โดยทั่วไปแล้วถ้า ไม่ได้ดูคลิป ผมก็คิดว่าเป็นพระใหม่เหมือนกันครับ คือเนื่องจากถ้ากองรวมกันหรือว่า อยู่ปะปนกับสมเด็จพิมพ์อื่นๆนี่ เนื้อขององค์พระนี้จะเด่นกว่าคนอื่น เลยทำให้คนอื่นคิดว่า เป็นพระใหม่ ไม่ว่าแต่คนอื่นผมก็คิดว่าเป็นพระใหม่เหมือนกันครับ แต่ด้วยความที่ได้ดูคลิปมาก็เลย ได้เก็บมา ไม่งั้นก็คง อาจจะ หลุดผ่านมือไปก็ได้ ดูขอบ ด้านขวาขององค์พระ องค์นี้ปรากฏมวลสารชัดเจนครับ ดูเส้นซุ้มมันก็ยังมี รอยเนื้อ มีการหลุดล่อน ของมวลสาร ไล่ดู เส้นซุ้มจาก ด้านขวาขององค์พระขึ้นไปครับ ก็คลิปนี้ อาจจะยาวนิดนึงครับ ด้วยความที่ ดูคลิปคนอื่นแล้ว พระองค์สวยๆงามๆหรือว่าองค์แพงๆ เขาไม่ค่อยให้ได้ดูเนื้อแบบชัดๆ คือคล้ายๆว่าดูแล้วแบบ ไม่ได้เจาะไม่ได้ให้โฟกัส ถึงพื้นผิวขององค์พระจริงๆ คลิปนี้ผมเลยตัดสินใจทำคลิปยาวหน่อย เพื่อให้ทุกท่านได้รับชม เนื้อหามวลสารขององค์พระ พิมพ์ทรงขององค์พระ อย่างชัดเจนครับ ก็ผิวขององค์พระก็ มีรอยขรุขระมั่งครับ ส่วนที่เรียบก็มี ขรุขระก็มี เพราะว่าเป็นการหลุดล่อนของ มวลสารขององค์พระ เส้นกรอบกระจกก็ ตรงตามตำราเป๊ะครับ สุดเส้นกรอบกระจกอยู่ที่ระหว่าง ไหล่ซ้ายแล้วก็ข้อศอกขององค์พระ ดูครับมวลสาร แร่ที่เป็นออกเงาเงามันๆนี้ มีเยอะครับ แล้วก็เป็นที่เป็นแบบด้านๆ อาจจะเป็นผงถ่านหรืออะไรก็ไม่ทราบได้ครับ จะไม่มีความ แวววาว เป็นสีดำด้านๆครับ ก็มีปรากฏให้เห็น นี่ครับ บางคนอาจจะคิดว่าทำไม แร่นี้ปรากฏเห็นชัดเหมือนจงใจเห็น อันนี้ก็ไม่ทราบได้ครับ เพราะว่า มวลสารขององค์พระไม่จำเป็นว่าต้องฝังอยู่ ในเนื้อพระอย่างเดียวครับ อยู่บนพื้นผิวขององค์พระก็น่าจะมี ผมทำคลิปขยายตัวนี้ใช้กล้องที่เขา ขายตาม เว็บสะดวกซื้อทั่วไปครับ เป็นกำลังขยาย 1,600 เท่าครับ เชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์เท่ากับมือถือนี่แหละครับ เอาไว้ทำคลิป ก็จะได้ดู เนื้อหามวลสารอย่างชัดๆ ความหนึกนุ่ม ที่เห็นชัดๆนี่ถ้าส่องด้วยกล้อง 10x ก็ ไม่เห็นชัดขนาดนี้นะครับ ดูด้านบนองค์พระ ฝั่งขวาขององค์พระครับ ดูครับเม็ด มวลสาร ผงวิเศษของ สมเด็จพุทธจารย์โต ก็มีปรากฏให้เห็น นี่ครับตรงนี้ เป็นเนื้อกระเทาะออก เห็นเป็นมวลสารเป็นก้อนอยู่ด้านในเลย ผิวตรงนี้จะเปิดออกเลย ด้านหลังก็มีให้เห็นครับ เป็นเหมือน เนื้อ ปะทุออกมาเลย เปลือกด้านนอกนี้ เป็นแผ่นออกมาเลยครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ บางคน เขาก็บอกว่า เนื้อนี้เซียนเขาไม่เล่น ผมว่าไม่เป็นไร เพราะว่า ผมเก็บเพราะว่าความชอบแล้วก็ได้ศึกษามา ถ้าเซียนบนห้างหรือใครบอกว่าเขาไม่เล่นไม่นั่นกันก็ไม่เป็นไรครับ ผมเล่นที่ผมชอบแล้วก็ คิดว่า เรามาถูกทาง ที่ว่า พระสมเด็จ ไม่ใช่มีน้อยครับ ผมก็คิดว่ามีเยอะเหมือนกัน ดูฐานสิงห์นี่ตรงฐานเขียงข้างบนนี้ ไม่ได้ตัดตรงนะครับ ข้างบนเป็นงอนขึ้น ตามที่ เจ้าของคลิป ได้กล่าวไว้ครับ ดูครับ ตรงหน้าอกองค์พระเป็นร่อง สังคติ ถ้าส่องธรรมดาจะเห็นชัดครับ นี่เป็นกล้องขยายเลย มองโดยภาพรวมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะเป็นการขยายเฉพาะจุด แต่ก็ยังปรากฏ ให้เห็นเป็นร่องครับ นี่ครับ พระพักตร์ขององค์พระ ก็ ดูแล้วก็เป็นเหมือน ข้าวหลามตัดเป็นรูปข้าวหลามตัดอย่างที่ท่านได้กล่าวไว้ครับ นี่ครับเกศโอ้โหดารารับเชิญ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี้จะปรากฏ ความ หนึกนุ่มขององค์พระ ให้เห็นได้ชัดเจนมากเลยครับ ดู ความมันเงาครับ สะท้อนแสง ก็คิดว่าท่านก็คง ออกคลิปแล้วท่านคงจะเห็นเหมือนกันครับ ความมันเงา พระสมเด็จองค์นี้แกร่งครับ แต่ผมไม่ทดสอบให้ท่านได้ดูครับ เพราะว่า กลัวพระแตกหัก เพราะว่าเคยวางลงกับกระจกแล้วก็ เสียงแกร่งมากครับ เคยทดสอบดูแล้ว นี่ครับด้านล่าง ก็จะไล่จากด้านบนขององค์พระ ลงมาด้านล่าง แล้วก็จะ ไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบน ให้ท่านได้รับชมครับ ดูครับแร่เหล็กไหลครับ มีเป็นหลุมก็มีครับ เนื่องจากมวลสารได้หลุดล่อนออก เห็นดูด้วยตาเปล่าแล้วเป็นหลังเรียบๆ เวลาส่องขยายแล้ว ด้านหลังขององค์พระนี่ก็ไม่เรียบนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็มีส่วนที่เป็น หลุดล่อนกระเทาะออกมาเนื่องจากมวลสารข้างในแข็งกว่าด้านนอก นี่อย่างนี้ครับ มวลสารข้างในแข็งกว่า คล้ายๆว่าดันเปลือกด้านนอกหลุดล่อนออกมา นี่ครับ จากด้านบนลงล่างอีกครั้งนึง แต่พระสมเด็จองค์นี้ พยายามส่องหาแล้ว หาทรายทองไม่เจอครับ หาทรายทองไม่เจอ แต่ก็ไม่เจอก็ใช่ว่าจะไม่มีครับ อาจจะอยู่เนื้อในขององค์พระก็ได้ แต่โดยรวมแล้ว ผมก็ชอบครับมวลสารแบบนี้ มีแร่เหล็กไหลให้ดู มีมวลสารที่เป็นจุดดำๆคล้ายๆก้อนถ่านครับ ถ่านบด ก็ น่าจะเป็น ผงถ่านจากแม่พิมพ์ไม้ของพระสมเด็จครับ ดูครับความหนึบนุ่มขององค์พระ องค์นี้ก็ จัดได้ว่าสมบูรณ์ครับ มีรอยแตกรอยบิ่นเล็กน้อยครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ สุโขทัย แต่องค์ที่ได้มาก่อนที่จะดูคลิป ของพิมพ์สุโขทัยนี้ ผมได้ พิมพ์เชียงแสนมาก่อนองค์หนึ่ง เนื้อสีขาวแบบนี้เลยครับ มวลสารคล้ายๆกัน เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะลงให้ดู ก็ยังไม่กล้า เอาออกมาดูมาโชว์ครับ เพราะว่า ไม่ได้ศึกษาก็ไม่รู้ประวัติ แต่พอมาเห็นคลิปของคุณไตรเทพเกี่ยวกับ พระสมเด็จเนื้อสีขาว พิมพ์สุโขทัยนี้ผมก็คิดว่า เนื้อสีขาวพิมพ์ เชียงแสนก็น่าจะมี เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะลงให้ท่านได้รับชม นี่ครับแร่เหล็กไหลชัดมากเลย ถ้าส่องด้วยกล้อง 10x แล้วไม่เห็นชัดขนาดนี้นะครับ ที่เห็นว่าใหญ่ๆงี้ไม่ได้ใหญ่อย่างที่ท่านเห็นนะครับ กล้องตัวนี้ขยาย 1,600 เท่าครับ นี่ครับก้อนดำๆน่าจะเป็นผงถ่านครับ นี่ครับก็มีรอยบิ่นรอยกระเทาะเล็กน้อยครับ แต่ก็ถือได้ว่า องค์พระยังมีความสมบูรณ์ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปถัดไปรอชม พระสมเด็จเนื้อสีขาว พิมพ์เชียงแสน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ